สวัสดีครับเพื่อนครับวันนี้ก็มาเครื่องซักผ้ารุ่น 8 กิโลนะครับเป็นของคอนโดนะครับเป็นตัว นี้ผมไปเอามาเป็นตัวที่3แล้วครับบอกว่ามันขึ้น F ขึ้น F ตัวนี้ครับเวลาหยอดเหรียญ ตัวเลขมันขึ้นครับขึ้นเสร็จแล้วมันนับเวลาครับแล้วมันก็ดับไปนะครับปรากฏว่ามันไม่ทำงานนะครับเหมือนกับว่า มันมีอะไรผิดปกติหรือไม่สมบูรณ์นะครับมีน้ำค้างถังด้วยนะครับผม ก็ได้ออกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวลองมาเสียบปลั๊กกันดูดีกว่าว่ามันจะเป็นแบบไหนนะครับ ครับเพื่อนครับก็เสียบปลั๊กนะครับ มันก็ขึ้นปกตินะครับตั้งเวลานี้น่าจะซักค้างอยู่นะครับเหลือช่วงที่เขาปั่นนะครับ ปรากฏว่าเครื่องมันดับไปนะครับก็คืออาการ ช่วงปั่นด้วยนะครับแล้วเครื่อง นะครับมันปั่นครับ เหมือนถังฟัดครับผมนี่ขนาดเครื่องเปล่านะครับนี่ครับ ถังแกว่งนะครับ โอ้ ถังดินเลยครับเนี่ยดิ้นดึกๆๆๆเลย อาการก็คือถังแกว่งแรงนะครับแล้วก็ ดับครับ นี่ครับมันแกว่งแรงครับเนี่ย สันเจ้าเข้านะครับ ครับ การนี้น่าจะเป็นที่โชคไม่โชคก็แกนซักครับแล้วก็เป็นที่สายพาน หรือว่าเป็นที่ตัวล็อกนะครับตัวนี้น่าจะหลวมหรืออะไรสักอย่างนะครับ เดี๋ยวเรามาถอดดูเลยครับ สังเกตได้ว่า เหมือนข้างในจะหลวมเขานี่ เราหมุนงี้รู้เลยครับนี่ ครับ นี่ครับมันดังอยู่ข้างในครับกักกัก ตรงนี้จะห่างไปนิดนึงนะครับนี่ดูแล้ว เหมือนดึง มันก็ได้อยู่นะ มันสับโอเค เหมือนข้างในหลุดครับนี่ ครับเรา เนี่ยครับจับแบบนี้รู้เลยครับว่าข้างในหลวมครับเนี่ย อย่างนี้แน่นอยู่ครับแต่เขย่าอย่างนี้รู้เลยครับว่าข้างในหลวม เดี๋ยวเราเอามาตั้งถังขึ้นไปดูข้างในกันก่อนดีกว่าครับครับข้างในก็เดี๋ยวงัดตัวนี้ออกก่อนนะครับ แล้วก็จะมาหมุนตัวนี้ออกนะครับ เดี๋ยวดูซิว่ามันมีอะไรหลวมข้างในหรือเปล่านี่คือว่า ถ้าลูกค้าหมุนเองก็น่าจะใส่ไม่แน่นนะครับแต่ว่า ก็ไม่แน่นะครับมันอาจจะคลายเองก็ได้นะครับ เดี๋ยวดูก็จะรู้ครับว่าข้างในเป็นไง ตัวนี้เป็นน็อตหนึ่งตัวนะครับ ครับก็ เป็นไขควงสี่แฉกนะครับ อึ๊บออกมาแล้ว นี่ครับข้างในเมื่อกี้ดังโคคักโคคัก นี่ก็เก็บไว้ก่อน แล้วก็มาดูตรงนี้ครับถัง อันนี้ ก็ไม่มีอะไรนี่ครับยังแน่นอยู่ เมื่อกี้ที่มันคอนอาจจะ โอ้นี่ถังก็หลวมด้วยครับนี่ นี่ครับถังนี่หลวมด้วยครับนี่ อาจจะกากบาทครับเป็นเพราะกากบาท ตัวนี้ครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาเอากากบาทออกครับผม เอา ครับก็เอาเบอร์38ใส่เข้าไปนะครับแล้วก็เอาตัวทีมาแบบนี้ ตัวทีของผมจะเป็นหัวสี่เหลี่ยมนะครับ เพื่อที่จะสวมเข้าไปนี้ได้พอดีนะครับ นี่ครับสวมเข้าไปพอดีจะล็อกพอดีเลย แล้วก็จะหมุนไปทางซ้ายมือนะครับหมุนให้ออกคือหมุนซ้ายนะครับเดี๋ยวเรา ก็ถ้า2คนก็ดีครับแต่คนเดียวก็พยายามนิดนึงนะครับครับเพิ่มเติมนิดนึงนะครับโซแลกนะครับฉีดเข้าไปที่บริเวณนี้นะครับบริเวณน็อตตัวใหญ่นี่ครับ ฉีดแล้วก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับเราค่อยหมุนออกนะครับ ครับเพื่อนครับพอหมุนไปสักพักหนึ่งมันก็จะหลวมออกนะครับเราก็ จะหมุนออกเลย ขั้นตอนนี้ยังออกไม่ได้นะครับต้องเปิดฝาออกก่อนนะครับแล้วก็หมุนตัวครอบออกด้วยนะครับ นี่ครับเรามาสังเกตตรงนี้ด้วยนะครับว่ามัน สึกหรอหรืออะไรหรือเปล่านะครับยังแน่นอยู่นะครับ ตรงนี้จะมีแหวนรองอีกหนึ่งตัวนะครับอย่าลืมนะครับนี่แหวนรองบางๆนี่เห็นหนึ่งตัว ก็ต้องออกมาด้วยนะครับนี่แหวนรองบางๆนี้นะครับอีกหนึ่งตัว ทีนี้เราก็จะถอดฝาตัวนี้ออกนะครับแล้วก็ค่อยดึงออกมานะครับ ขั้นตอนนี้ก็เปิดฝานี้ออกนะครับแล้วก็ไปฝั่งนู้นครับ2ตัวนะครับแล้วก็ น็อตตรงนี้ตัวนี้นะครับ1ตัวแล้วก็นี่1ตัวก็ยกออกเลยนะครับตัวนี้น่าจะผ่านการซ่อมมาแล้วครับผม นี่ครับ ยกออกแล้วก็จะมีข้างในอีกนะครับเราขันข้างในอีกข้างในที่ผมว่าก็คือตัวนี้นะครับมันจะเป็นฝาครอบนี่ครับแล้วก็เอาฝาครอบนี้ออกมีน็อต4ตัวนะครับ ครับผมแล้วก็ตัวนี้ออกนะครับ นี่ครับ แล้วถึงจะเอาถังออกได้นะครับ นี่ก็ถังสกปรกมากนะครับนี่ โอ้โหพี่น้องเลย ถังยังกับไม่ได้ล้างมา10 ปีแล้วครับนี่โอ้โห ดูสิครับ ถังสกปรกมาก นี่ก็ เมื่อกี้ผมดึงออกแล้วครับด้านในนะครับ ผมจะเอากากบาทออกมาทดลอง ใส่ดูครับมันจะหลวมไหมครับตอนนี้ถอดน็อตออก3ตัวนะครับนี่ ครับ1 2 3นะครับแล้วก็ไปลองดูครับครับเพื่อนครับนี่ก็กากบาทลองใส่ดูครับ ถ้าแบบนี้ ใช้ได้ไหมก็พอได้ครับแต่ยังหลวมอยู่นะครับนี่ ครับ นี่ ปกติมันจะแน่นๆนะครับอันนี้ก็ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอยู่นะครับ ครับเพื่อนๆครับก็ไปซื้อ กากบาทมาแล้วครับนี่ครับ เป็นของ LG นะครับ ผมก็ เสร็จแล้วนะครับเราจะไปใส่นะครับเพื่อทดลองว่าแน่นหรือไม่แน่นนะครับ ผมก็ ใส่โช้คมา2ชุดนะครับชุดนี้ปรับความสั้นยาวได้นะครับตัวนี้เกลียวเขาจะยาวแบบนี้นะครับเกลียวยาวมาถึงนี้เลย บางตัวเกลียวมีอยู่แค่นี้นะครับแต่นี้ปรับยาวได้ครับปรับให้มันเท่ากับของเดิมได้ อย่างเช่นตัวนี้ ความยาวจะไม่เท่ากันนะครับอันนี้12กิโลนี้อันนี้8กิโล เราสามารถที่ นี่ครับตัวนี้ ใส่ได้พอดีนะครับแต่ว่าถ้าเอาตัวนี้มาเทียบนะครับมันจะสั้นกว่านะครับนี่สั้นกว่าประมาณ2นิ้ว เราสามารถหมุนน็อตให้มันมาเท่ากันได้อันนี้ปรับได้นะครับ ครับเพื่อนครับนี่ของเก่าของเดิมครับนี่ครับ มันจะคอนก็แรกก็แรกนี้ครับ มันก็ใช้ได้ไม่ได้นะครับแต่ว่ามันก็เสียงกระชากมันจะดังตึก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 นะครับ ครับลองเอาของใหม่ใส่เข้าไปนะครับครับ หมุนแทบไม่ไปเลยครับแน่นหมดเลย นี่ครับ ครับ อันนี้พอเวลา มัน ปั่นแห้งหรือว่าผ้าหนักๆนะครับมันก็จะอยู่นะครับ ครับไม่ไปเลยครับนิดเดียวเอง ครับนี่ของใหม่นะครับมันจะฟิตนะใส่นะครับมันจะมีนี่ครับเดือยตรงนี้นิดนึงนี่ครับ นี่ครับเดือยแล้วก็วางจะเป็นรูนี่ครับแบบนี้ วางให้เข้ารูนะครับให้เข้าทั้ง3ทางนะครับมันก็ใส่ได้แล้วครับ แล้วก็ขันน็อต เข้าไปในตำแหน่งเดิมนะครับง่ายๆนะครับ โช้คตัวสีเหลืองนี่ครับผมซื้อมาใหม่นะครับ มันสามารถปรับความยาวนะครับได้ ทีนี้เวลาเราปรับนะครับผมจะให้เกณฑ์ตรงบ่านี้ครับเป็นหลัก แล้วก็ มาใช้เกณฑ์ตรงนี้นะครับ ตัวบ่านี้ครับเป็นหลัก ก็คือให้เท่าของเดิมนะครับ ตรงตูดมันยาวกว่ากันไม่เป็นไรนะครับ แต่ให้บ่านี้บ่ารองนี้มันค้ำเท่ากันนะครับโดยการหมุนน็อตเข้ามามีน็อต2ตัวนะครับ หมุนมาเสร็จนะครับเราก็ลอง กดดูนะครับมันแน่นเท่ากันนะครับ บ่าเสมอกัน ตรงนี้เท่ากันก็ถือว่าเอาไปใช้ได้นะครับถ้าถังยาวนะครับเราก็สามารถเลื่อนได้ถอยขึ้นไปอีกได้นะครับ ครับก็ <coughs> วัดได้เสร็จเรียบร้อยนะครับนี่ความยาวก็เท่ากันหมดทุกอัน4อันนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนโช้คต้องเปลี่ยนทั้ง4ตัวนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่เราต้องทำนะครับก็คือการใส่ จระบีนะครับ ลงไปที่ หัวต่ออย่างนี้นะครับนี่ครับ ทำไมเราต้องใส่นะครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วง ที่ มันต้องใช้ความลื่นนะครับ ในการ โยกนะครับ มันจะใช้ความลื่นนะครับ ตรงนี้ เราต้องทาสองฝั่งเลยนะครับ ฝั่งนี้ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าไม่ใส่นะครับ เดี๋ยว ถังมันจะฟัดนะครับ ครับก็ทารอบๆให้ครบทั้ง4ตัวนะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับ เอาพอประมาณนะครับ ครับการดึงโช้คออกก็แสนจะง่ายดายนะครับ ตัวนี้เป็นหัวโช้คนะครับ เราก็เอามือนะครับ จับแบบนี้นะครับ แล้วก็ยกขึ้น ยกขึ้นเสร็จแล้วก็ปล่อยนะครับ ปล่อยเสร็จนะครับ ตรงนี้จะเป็นร่องบากตรงนี้นะครับนี่ครับ นี่ครับ ตรงหัวนี่ครับ มันจะเป็นร่องบากๆเข้าไปอย่างนี้ นี่เขาล็อกไว้นะครับ ครับนี้เราก็ดึงลงไปแล้วก็เดินหย่อนลงมา ครับนี่คือการเปลี่ยนโช้คนะครับง่ายๆเลย เสร็จแล้วนะครับ เราก็นำโช้คตัวที่เราทาจระบีเมื่อสักครู่นะครับ มาใส่ การใส่ก็แสนง่ายได้นะครับ ใช้คนเดียวก็ได้ครับ ก็หย่อนทางหัวใหญ่ๆนะครับ ลงไป ครับหย่อนลงไปอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ ครับเอาไปใส่ตรงร่องนี้นี่ผมใช้มือเดียวนะครับนี่ครับจะมีร่องใส่ครับ แล้วก็ดึงขึ้นมา ดึงขึ้นเสร็จแล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่เกาะนะครับ เป็นร่องเข้ามาอย่างนี้นะครับ แล้วก็เอามาเกาะแค่นี้เองครับ นี้ก็เสร็จแล้วครับ ก็ใส่ครบทั้ง4ตัวเราก็สามารถที่จะ เปลี่ยนโช้คเองได้ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเหลืออีกตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ให้หมดครับ ครับก็ใส่น็อตนะครับ แล้วก็ใช้เบอร์36 38นะครับ ขันให้แน่น เอาเหมือนที่เราเอาออกมานะครับ เสร็จแล้วก็ใส่จานนะครับ ตัวเดิมเข้าไป ตัวนี้มีน็อตของมันอยู่แล้วนะครับ กดเข้าไปเข้าที่ขันน็อตให้แน่นนะครับ โช้คตัวสีเหลืองนะครับ ผมซื้อมาใหม่นะครับ มันสามารถปรับความยาวนะครับได้ ทีนี้เวลาเราปรับนะครับ ผมจะให้เกณฑ์ตรงบ่านี้ครับเป็นหลัก แล้วก็ มาใช้เกณฑ์ตรงนี้นะครับ ตัวบ่านี้ครับเป็นหลัก ก็คือให้เท่าของเดิมนะครับ ตรงตูดมันยาวกว่ากันไม่เป็นไรนะครับ แต่ให้บ่านี้บ่ารองนี้มันค้ำเท่ากันนะครับ โดยการหมุนน็อตเข้ามา มีน็อต2ตัวนะครับ หมุนมาเสร็จนะครับ เราก็ลอง กดดูนะครับ มันแน่นเท่ากันนะครับ บ่าเสมอกัน ตรงนี้เท่ากัน ก็ถือว่าเอาไปใช้ได้นะครับ ถ้าถังยาวนะครับ เราก็สามารถเลื่อนได้ ถอยขึ้นไปอีกได้นะครับ ครับเพื่อนๆครับก็เสร็จแล้วครับนี่ครับ กดลงได้นิดนึงครับ นี่ก็ตึงแล้วครับแค่นี้ก็พอครับ อย่างนี้หนึ่งครับ เรา คลายน็อตตัวนี้นะครับ คลายน็อตออก2ตัว ตัวนี้นะครับกับฝั่งนี้นะครับมี2ตัวแล้วก็กดลง แล้วก็หมุนน็อตเข้านะครับแล้วก็จับดูสายพานครับ นะครับมันจะเข้าไปหน่อยหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดมันหย่อนมันก็จะยุบเข้าไปเยอะๆนะครับนี่มันต้องให้ยุบนิดนึงนะครับอย่าตึงจนกดไม่ได้นะครับ ครับ ส่วนตัวนี้นะครับผม เห็นห่างนะครับปรับเข้าไป ครึ่งรอบนะครับเพื่อจะให้มันเกาะเฟืองตัวนี้ออก นะครับเฟืองตัวนี้ ให้มันเกาะเฟือง แกนซักนะครับแล้วก็แกน ปั่นแห้งครับมันจะอยู่ โดยใช้สปริง รัดแกนซักและ คลายตัว ปล่อยรัดแกนซักรัดแกนปั่นแห้งนะครับแล้วก็คลายตัว ออกเพื่อจะให้ แกนซักทำงานนะครับมันก็เป็น2ระบบอยู่ในเฟืองนี้นะครับ ทีนี้ ถ้าสายพานหย่อนนะครับมันก็จะกระชากแล้วก็จะฟรีนะครับ สายพานถ้าเสียนะครับมันจะแตกลายงานนะครับแต่ว่าถ้ามันหย่อนนะครับเราไม่ต้องไปเปลี่ยนนะครับเราตึงเอานะครับ แล้วก็ เราเปลี่ยนกากบาทนะครับตัวนี้ ข้างในนะครับเปลี่ยนกากบาทกับโชค นี่ครับโชคเราก็ใส่เข้าไปนะครับอันนี้เดือยมันยาวอย่างนี้ไม่เป็นไรนะครับอันนี้เราปรับสูงต่ำได้นะครับให้ถังมันเตี้ยลงก็ได้แล้วก็ปรับลงได้เหมือนกัน ไม่มีผลอะไรนะครับ ผมก็จะประกอบแล้วก็ตัวนี้ขึ้น F นะครับ ขึ้น F แล้วก็ช่วงปั่นนะครับมันอันนี้ครับ มันกระแทกระดับนะครับ ครับเพื่อนๆครับก็นี่ครับมันปั่นเสร็จเรียบร้อยนะครับนี่ก็ ในช่วงปั่นนะครับ นี้ เปลี่ยนโชคนะครับเปลี่ยนโชคกับ กากบาทนะครับมันสะบัดนะครับผมก็เลยเปลี่ยนโชคกากบาทให้นะครับ นี่ก็หายแล้วครับผม เดี๋ยวเราจะลองเทสกันอีกรอบหนึ่งนะครับว่ามันขึ้น F หรือเปล่านะครับ อันที่เขาให้มามันก็คือ เวลาปั่นแห้งครับมันตำนะครับหรือมันชนข้างๆนะครับแล้วก็แผงวงจรมันดับไปนะครับ ต้องมา reset ใหม่นะครับทีนี้ อันนี้ผมเปลี่ยนแล้วนะครับมันปล่อยน้ำทิ้งปกตินะครับ แล้วมันก็ใช้ได้ปกติแล้วครับ เสร็จแล้วครับผมก็จัดส่งลูกค้าได้เลยนะครับ
One, two, three, come on!